ดูเจ้าสองตัวนี้ครับผม มันได้เก่งจะปาท่านผู้ชมมา ไอ หย่อนเบ็ดขวดทิ้งไว้สักห้าอันครับผม เหยื่อของเรานั่นก็คือเหยื่อเนื้อหมูครับท่านผู้ชมหย่อนไว้ทำขอบๆนะครับท่านผู้ชม นะฮะตามขอบแล้วก็ตามไปเนี่ยนะครับผมตามขอบเนี่ยห้าตัวครับผมลองมาหยอดดู เอาสงสัยยังเห็นได้ เหยื่อออกมาก่อน พร้อมเบ็ดของเรา สวัสดีครับท่านผู้ชมแมลงนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของเก่งนอกกะลาครับท่านผู้ชมแมลงนี้ไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมานี่ครับผมหย่อนเบ็ดขวดครับท่านผู้ชมจำนวนห้าอันฮะแล้วก็เหยื่อของเราวันนี้ไอ้เก่งใช้เป็นเหยื่อ เนื้อหมูนะครับผมเหยื่อเนื้อหมูสดนะครับนี่ครับผมไอ้เก่งหั่นมาเป็นตีนแบบนี้นะครับมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีใส่ของมันแล้วก็หย่อนทิ้งไว้สักไปคืนนึงนะครับผมแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเราก็มายำด้วยกันครับท่านผู้ชมไปครับผม ต้องเคี่ยวหน่อยครับท่านผู้ชมต้องถางมานิดนึงครับ แล้วก็ทำช่องมันนะครับผมพอที่จะหย่อนเบ็ดของเราลงไปได้นะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้เลย เกลียวเหยื่อของไอ้เก่งนะครับ ผมว่ามีขนมปังที่มาด้วย ก็เกี่ยวไปตามเนี่ยครับตามคอเบ็ดนะครับผม เกี่ยวให้มันเต็มขอเบ็ดนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับผม เราจะมาชมกันพรุ่งนี้เช้านะครับว่ามันจะพอจะติดตัวก็ครับท่านผู้ชมนี่นะครับผม นี่ อ่านี่ครับผมแล้วก็เบ็ดของเราก็เป็นเบ็ดขวดนะครับผมความยาวของไอ้เก่งใจประมาณ ห้าสิบเซนครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะเชือกจากปลายเบ็ดมาหาขวดนะครับผมแล้วก็หย่อนลงไปแล้วครับท่านผู้ชม จุ๋มแบบนี้แหละครับผม อ่ะทิ้งไปแบบนี้ครับผมโอเคครับผมไปหมายต่อไปเลย ไปครับ หมายนี้ก็เช่นกันครับ ปิดฝา ดึงสายออกมา นี่ครับผม เกลียวเหยื่อ แพนด้าลงไปเล่นน้ำอย่างไหนลูก ไปแล้วครับลงไปเล่นน้ำไปละ ช่วงบ่ายไอ้เก่งปลาไป ไปดอยครับท่านผู้ชม ไปหาผึ้งครับผม กับท่านนายพรานโฟม ก็โอเคอยู่ครับเจอสองครั้งครับท่านผู้ชมแต่ ไม่สามารถที่จะตีได้ครับเพราะว่า มันน้อยครับท่านผู้ชม โอเคครับผมเรียบร้อย แหมกนิดนึง หยอดลงไป แบบนี้เลย มัดไว้นิดนึงก็ได้ครับผมก่อนนะครับก่อนนี้มันจะลากเหยื่อเราไปไกลครับไอ้ยากลากไอ้ เบ็ดเรานะครับผม ไปครับท่านผู้ชม ไปหมายต่อไปเลย ไปไหมเร็วเร็วเร็ว แหวกแล้ว เกี่ยวเบ็ดแล้วหย่อนเบ็ดนะครับผมแล้วก็เอาวางไว้บนนี้ครับ นี่ ก่อนว่าถ้ามันกินเนี่ยมันก็จะลากลงไปครับท่านผู้ชมโอเคครับผมไว้ลุ้นกันไว้พรุ่งนี้เช้านะครับผมไปครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม เจ้านี้เก่งปลาท่านผู้ชมมา ยามเบ็ดขวดของเรานะครับผมที่เราตกไว้เมื่อวานนะครับจำนวนห้าตัวนะครับ มาครับมาลุ้นครับผมว่ามันจะมีตั๋วของเรากันนะครับท่านผู้ชม เช้านี้ขมุกขมัวครับอากาศ เป็นหมอกควันก็เป็นอย่างนี้ครับผมไปครับผมไปเก่งปลาท่านผู้ชมลุ้นกันครับ โอ้หลังแรก เป็นไงจ๊ะสายไม่ตึงเลยท่านผู้ชม โอ้สาย อันแรกเหยื่ออยู่อย่างเก่าครับ ทิ้งไว้ครับผม ไปครับผมไปใหม่ต่อไป ให้เก่งขอรอนแบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับผม เพราะมีแค่ห้าตัวนะครับ โอ้หลังนี้ก็โอ้หลังนี้ เหยื่อค้างบนเพครับ เด็ดก่อน อ่า เดี๋ยวมันไม่จมครับผม นี่ โอเคครับผมไปใหม่ต่อไป หลังที่สามกันครับ หลังที่สามครับหลังที่สาม โอ้หลังที่สามก็เงียบกริบครับผม ไว้ก่อนนะครับผม เข้ามายามนะครับไปหลังที่สี่กัน หลังที่สี่หลังที่ห้ากันครับผมแต้วแนวแต้วแนว จะได้กินไหมนี่เนี่ย อันนี้ว่ายังไง อันนี้ใส่ตึงๆไหม โอ้อันนี้ใส่ตึงๆครับท่านผู้ชม ใส่ตึงๆครับผม โอ้ อันนี้ดึงครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ ปลาอะไรเนี่ย โหเด็กเก่งขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ท่านผู้ชม หลังนี้ติดครับ แต่ว่าติดอย่างครับผมเนี่ยอุ้ย โอ้โห ติดปลาไหลครับท่านผู้ชมติดปลาไหล โอ้ ได้แล้ว ติดแล้วครับผมติดแล้ว ครับมาชมใกล้ๆครับผม เออย้ายกล้องมานิดนึง โอ้โหติดปลาไหลครับท่านผู้ชม หมายนี้ หมายนี้นะครับผม ติดปลาไหลครับ นี่ ว่าแล้ว เหยื่อเนื้อหมูของเรา ได้ผลจริงๆด้วย นี่ครับผม ปลาไหลครับปลาไหลเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าหลุดนะเว้ย โอ้โห นี่ครับผม นี่ ปลาไหลครับท่านผู้ชม นี่ฮะนี่ นี่ครับผม ปลาไหลหนึ่งตัวครับ ติดปากเต็มๆนะครับนี่ ว่าแล้ว เป็นผลแล้วเป็นผลแล้ว นี่ครับผม โอ้โห ว่าแล้วไม่พลาดครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้เก่งนะครับผมนี่ ปลาไหลครับท่านผู้ชมนี่ครับผมไปเก่งขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ มีไหนจ้าถุงหมานเรา โอ้โห เดี๋ยวเก่งจะหาถุงหมานก่อน <laughs> ผม ใส่ถุงหิ้วเลยนะครับนี่ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ฮ่าหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม แกะไอ้นี้ออกก่อนนะครับแกะหญ้าออกก่อน นี่ครับผม ฮ่านี่หนึ่งตัวครับท่านผู้ชม ปลาไหลครับผมใส่ลงไปไปครับผม ไปหลังสุดท้ายแล้วครับ ก็เริ่มสางแล้วครับท่านผู้ชม นี่เริ่มแจ้งแล้วครับผม นะครับ หลังสุดท้ายใกล้ๆกันนี่แหละครับ โอ้ หลังสุดท้าย ก้นตั้งเหมือนกันครับผม เอาแล้วก้นตั้งแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับผมสายตึงๆครับเดี๋ยวเก่งขออนุญาตตั้งกล้องกันนะครับผม โอเคครับผม ตั้งกล้องเสร็จ สายตึงๆครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับ มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับ โอ้ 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 อ้าว เอาเฮ้ย อุ้ย โอ้เสียฟรีแล้วครับ กินเหยื่อครับท่านผู้ชม โอ้ ดึงมาติดในนี่ อ๋อ โอ้ โหนะครับ กินเหยื่อนะครับผม โอ้ ไม่ติดครับผมหลังที่ห้าโอเคครับ โอ้ย เก็บครับผมเก็บ นี่ได้หนึ่งตัวครับ โอเคครับท่านผู้ชมสรุปผลงาน ของเราเช้านี้นะครับผมห้าตัวนะครับ อ่าได้ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม นั่นก็คือ ได้ปลาไหลครับผม ได้ปลาไหลไซส์งามนะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย นี่ครับผม ปลาไหลไซส์งามนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมได้ปลาไหลหนึ่งตัวครับโอ้โหเหนียวจัดลาดครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้า ไอ้เก่งจะพาท่านท่านผู้ชมไปใส่กับดักหนูหรือว่าจะไป จอมเบสหรือว่าตกปลาที่ไหนนะครับผมฝากติดตามชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เก่งใหม่นะครับผมเพราะว่าช่องเดิมของไอ้เก่งมันเข้ามาได้นะครับผมเสียดายขนาดครับท่านผู้ชม ผู้ติดตามหมื่นกว่าครับแต่เข้าไม่ได้ครับผมนี่ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นี่ครับผมยาวจัดลาดครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปทำอย่างกันที่ไหนนั้นรอติดตามชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับท่านผู้ชมกลับบ้านครับผม ไปครับ อึ๊บ อึ๊บโอ้ย